สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งนะครับแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ID Line ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับ เกมพบกับเวสต์แฮมนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเป็นทีมเยือนนะฮะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยประจำวันอาทิตย์ที่ 19 กันยายนนะครับ 2021 เวลา 2 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับเวสต์แฮมเป็นเจ้าบ้านนะครับแมนยูเป็นทีมเยือน ที่สนามลอนดอนสเตเดียมนะฮะ ซึ่งความพร้อมเนี่ยนะครับแมนยูก็ พร้อมอยู่แล้วครับในเรื่องของ11ตัวจริงก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะมีอาการบาดเจ็บนักเตะก่อนหน้านั้นนะครับอย่างพวกแม็กโทมิเนแรดฟอร์ดอย่างเงี้ยก็จะยังไม่พร้อมใช้งานนะครับในรายแบบนั้นนะแต่ว่ารายอื่นที่มีการลงเล่นมาแบบต่อเนื่องที่เป็นตัวจริงนะก็คือพร้อมอยู่แล้ว ในเรื่องของการลงเล่นแล้วก็ เสียตัวจริงเนี่ย น่าจะคาดการได้ไม่ยากนะครับในเรื่องของการลงเล่น ซึ่งคาดกันว่าก็อยู่แล้วนะครับคริสเตียโนโรนัลโดอยู่แล้วนะครับที่จะเป็นตัวจริงในเกมดังกล่าวเป็นกองหน้าตัวเป้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กองกลางเนี่ยก็คาดว่า อาจจะเป็นจาดอนซานโชนะครับแล้วก็เมสันกรีนวูดที่เป็นตัวด้านข้างนะครับซ้ายขวา ตรงกลางเนี่ยเป็นบรูโน่อยู่แล้วประจำนะครับแล้วก็เป็นเฟร็ดกับป็อกบาที่รองลงมาส่วนแนวรับเนี่ย ก็รอดูกันว่าจะมีการปรับเปลี่ยนไหมแต่ดูแล้วก็น่าจะเป็นวารานชอ แม็กไววันวิซาก้าแล้วก็ เดคยาเหมือนเดิมนะครับโอเคนี่คือเรื่องของการคาดการณ์ ทีนี้นะครับ เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจก็คือเรื่องของผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ แมนยูเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ด้วยกันนะครับซึ่ง ผลงานภาพรวมนะ กับโปรแกรมทุกโปรแกรมที่แมนยูลงเตะนะครับก็คือชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับนัดที่แพ้เนี่ยก็คือแพ้ยังบอยมา 2-1 นะครับในศึก UCL ส่วนทางเวสต์แฮมเนี่ยนะครับก็ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 0 ด้วยกันนะครับผลงานถือว่าคงเส้นคงวานะครับนะยังไม่แพ้นะครับส่วนทั้งคู่เจอกันมาครับเวสต์แฮมชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แมนยูชนะได้ 3 ครั้งด้วยกันนะครับนี่คือสถิติผลงาน 5 นัดหลังของทั้งคู่นะครับก็ แฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับเกี่ยวกับนัดนี้ แมนยูจะสามารถเก็บ 3 แต้มได้หรือเปล่านะครับหรือแพ้อีกนะครับหรือเสมอก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแต่ว่าอย่าพลาดชมนะครับเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับโอเลกุน่าโซชาครับก็ได้มีการพูดถึงคลาสของทางคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ โอเล่เนี่ยกล่าวว่าโรนัลโดเนี่ยยังคงเป็นนักเตะแข้งระดับ top class ครับ ที่สามารถพังประตูได้อย่างมากมาย เหมือนกับเมื่อก่อนนั่นแหละนะครับไม่มีคุณภาพที่แตกต่างกันเลยตั้งแต่ ตอนนั้นกับตอนนี้คือคุณภาพเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือ drop ลงไป คุณภาพของโรนัลโด มันคือการยืนระยะได้อย่างยาวนานครับผลงานคงทนแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆเราเนี่ยเชื่อว่าโรนัลโดจะทำประตูได้อีกนะครับแล้วก็ผมมั่นใจว่าคริสเตียโนโรนัลโดจะต้องซัดอีกเพียบให้กับสโมสรแมนยูอย่างแน่นอนนะครับนี่คือความมั่นใจของทางโอเล่นะที่ ได้มีการให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์สโมสรนะครับ ส่วนสถิติของโรนัลโดในการเจอเวสต์แฮมเนี่ยนะครับ โรนัลโดกับเวสต์แฮมมีชัยชนะ4เกมครับแล้วก็แพ้3จากทั้งหมด7นัดนะครับ แมนยูแล้วก็โรนัลโดเนี่ยเก็บชัย ได้ในเกมเจอกันครั้งแรกครับก่อนที่จะแพ้3นัดรวด แล้วก็จะมาคว้าชัยได้ทั้งหมดใน3เกมถัดมาครับโดยรวมเนี่ยเขายิงไปแล้ว5ประตูกับอีก1แอสซิสต์นี่คือผลงานสถิติของโรนัลโดในการเจอเวสต์แฮมนะครับ ส่วนเรื่องของเจอร์เกนคล็อป สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับเจอร์เกนคล็อปเนี่ยก็ได้ออกมาเตือนโอเลกุนนาร์โซชาครับว่าปัญหาใหญ่ของแมนยูเนี่ยก็คือการควบคุมคริสเตียโนโรนัลโดข้อดีก็มีแต่ว่าข้อเสียก็มีเช่นเดียวกันนะครับคล็อปเนี่ยบอกว่ามันเป็นเรื่องง่ายครับที่จะควบคุมแต่ว่าตราบใดที่ในทีมเนี่ยคุณมีนักเตะอย่าง Lionel Messi ซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าโรนัลโดเนี่ยเป็นนักเตะที่เก่งมากๆนะครับแต่มันก็อาจจะสร้างปัญหาให้กับโอเลกุนนาร์โซชาได้ในอนาคตเช่นเดียวกันด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เจอร์เกนคล็อปเนี่ยก็ออกมาเตือนโอเล่ครับว่าต้องเอาให้อยู่นะแต่ว่าเราก็ได้เห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าการควบคุมโรนัลโดหรือว่าซูเปอร์สตาร์ อย่างเมสซี่โรนัลโดเนี่ยมันคุมค่อนข้างยากนะครับก็ รอดูการควบคุมของโอเล่แล้วกันนะครับหลังจากนี้นะฮะ ส่วนเดวิดมอยนะครับเดวิดมอยเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงอดีตทีมเก่าหน่อยนะครับที่เคยมาคุมทีมกับแมนยูในแบบระยะสั้นนะครับ ซึ่งเดวิดมอยก็ได้มีการพูดถึงนะครับก่อนที่แมนยูจะพบกับเวสต์แฮมนี่แหละ เดวิดมอยมองว่า Manchester United เนี่ยมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้หรือพูดง่ายว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับ มอยเนี่ยบอกว่าแมนยูเนี่ยได้มีการสร้างความสมดุลภายในทีมระหว่างผู้เล่นอายุน้อยแล้วก็นักเตะที่มีประสบการณ์นะฮะ ซึ่งผมคิดว่าโอเลกุนนาร์โซชาได้รับโอกาสดีมากๆนะครับในการสร้างขุมกำลังแล้วก็ทีมขึ้นมาผมเนี่ยต้องพูดว่าผมคิดว่าเขาเนี่ยกำลังไปได้ดีกับสโมสรแมนยูเลยทีเดียว ชัดเจนครับว่าเขาเนี่ยมีทีมที่มีมากกว่าความสามารถในเรื่องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงปีนี้เสียอีก พวกเขาเนี่ยจะมีลุ้นอีกครั้งอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของการคว้าแชมป์นะฮะนี่คือสิ่งที่เดวิดมอยได้มีการพูดก่อนเกมถึงสโมสรแมนยูนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เดวิดมอยมีการพูดถึงก็คือคริสเตียโนโรนัลโดครับ เดวิดมอยบอกว่าโรนัลโดเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับซึ่งเขาเนี่ยจะนำความตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมาสู่ระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งนะครับมาเพิ่มระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งนะครับแน่นอนครับว่าเราจะทำทุกอย่างให้เขาเนี่ยเล่นไม่ออกในเกมที่เราจะพบกับเขาในค่ำคืนนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ เดวิดมอยเนี่ยมีการแบบว่าการันตีเลยว่าโอ้ยมีแผนการรับมือโรนัลโดแล้วนะครับเราไม่กลัวแน่นอนนะครับก็มีการเปิดฉากก่อนเกมด้วยนะครับนะในเรื่องของการประกบคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าตัวความหวังของแมนยูเรานะครับ ส่วนในรายของดิแคนไรท์กันหน่อยนะครับดิแคนไรท์ก็เป็นบทวิเคราะห์หรือว่ามุมมองของเท็ดดี้เชอริงแฮมนะฮะได้ออกมากล่าวยกย่องฝีเท้าของดิแคนไรท์ครับว่าเป็นนักเตะที่เหมาะกับสโมสร Manchester United เป็นอย่างมากนะครับ ทางเท็ดดี้เชอริงแฮมเนี่ยอดีตศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็ได้มีการมองว่าดิแคนไรท์เนี่ยมีความคล้ายกับรอยคีนแล้วก็ไมเคิลคาริกครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยเป็นนักเตะระดับท็อปในแผงมิดฟิลด์ของ Manchester United ซึ่งดิแคนไรท์น่าจะปรับตัวเข้ากับที่สโมสร Manchester United เนี่ย ได้อย่างง่ายดายนะครับนั่นคือมุมมองของเท็ดดี้เชอริงแฮมที่ได้มีการกล่าวว่าเป็นนักเตะที่แบบเหมาะสมกับแมนยูมากๆนะครับซึ่งแมนยูก็กำลังมีข่าวให้ความสนใจอยู่เช่นเดียวกันด้วยนะครับนะ แล้วก็โยงไปที่มิดฟิลด์อีกหนึ่งคนครับอย่างรูเบนเนเวสนะฮะล่าสุดกุนซือของวูฟแฮมตันเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าการที่จะปล่อยรูเบนเนเวสเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะทางวูฟแฮมตันเนี่ยก็พยายามรั้งเขาแบบเต็มที่นะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวรูเบนเนเวสเชื่อมโยงกับแมนยูกับอาร์เซนอลก็ตามนะครับแต่ถึงอย่างไรวูฟก็พยายามรั้งตัวแล้วก็ จะไม่ปล่อยนะครับจะไม่ปล่อยแน่นอนนะฮะแต่ถ้าเกิดเรื่องของอนาคตเนี่ยเราก็ไม่ทราบสิเราก็ต้องรอดูกันว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับซึ่งคำลงท้ายแบบนี้มันเป็นคำยอดฮิตครับซึ่ง มันมีโอกาสย้ายอยู่แล้วแต่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของเงินหรือว่าอะไรสักอย่างที่มันยังไม่ลงตัวมันก็เลยทำให้วูฟแฮมตันเนี่ยยังอยู่เหนือกว่าทีมอื่นๆที่สามารถรั้งตัวเอาไว้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดซัมเมอร์หน้ามกราคมหรือว่าอะไรประมาณนั้นมีเงินเข้ามาถึงอย่างที่วูฟต้องการมันก็มีโอกาสอยู่แล้วหรือนักเตะต้องการย้ายก็มีโอกาสอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือวูฟ รั้งรูเบนเนเวสอย่างแน่นอนครับรั้งแบบเต็มที่ด้วยนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่นักเตะรายนี้จะได้ย้ายออกจากวูฟแฮมตันนะครับ แล้วก็เรื่องของเมทไทเดลิกนะครับมีอะไรน่าสนใจนะครับล่าสุดนะฮะเอเย่นของเมทไทเดลิกเนี่ยก็ได้มีการออกมาปั่นกระแส เรื่องของการย้ายทีมนะครับซึ่งมีการบอกว่ามีโอกาสครับที่เดลิกเนี่ยจะย้ายออกจากยูเวนตุสในช่วง ซัมเมอร์ปีหน้านะครับซึ่งนักเตะได้รับความสนใจจากหลายๆทีม ที่จะต้องมีการเซ็นสัญญาตัวของเขาไปนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเดลิกก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูด้วยนะครับ มันก็จับมาโยงกันพอเอเย่นพูดอย่างนี้แมนยูอาจจะกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งก็ได้ แต่แมนยูเนี่ยไม่ได้เป็นข่าวกับเมทไทเดลิกนานแล้วนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยตัวเลือกในแนวรับของแมนยูเนี่ย ถ้าไม่มีใครย้ายออกไปเนี่ยมันก็มีให้เลือกใช้งานค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกระแสข่าวเนี่ยอาจจะเป็นข่าวที่เชื่อมโยงแบบอ้อมๆมากกว่านะครับนะ ส่วนในรายของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับก็คนสัมภาษณ์ล่าสุดก็คือ คาร์ลไฮรูเมเนเก้นะครับซึ่งเป็นอดีตประธานของบาเยิร์นเนี่ยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นครับเชื่อว่า Liverpool เนี่ยจะไม่มีทางยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งของทางดอร์ทมุนด์อย่างแน่นอนนะครับซึ่งทีมที่ให้ความสนใจฮาแลนด์เนี่ยหลักๆมันก็มีไม่กี่ทีมแหละแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดเอาภาพรวมเนี่ยมันก็มีหลายๆทีมแต่ว่าเอาหลักๆเนี่ย ก็มีทางเรอัล มาดริดนะครับมีบาเยิร์นบ้างนะครับ Liverpool ก็เคยมีข่าวแมนยูอย่างเงี้ยนะครับซิตี้อย่างเงี้ยก็มีข่าวอยู่นะครับแต่ว่าในมุมมองของรูเบเนเก้มองว่า ตัด Liverpool ไปก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ทีมที่มีโอกาสได้ก็คือเรอัล มาดริดนะครับซึ่งเรอัล มาดริดเนี่ยอาจจะมีการควักเงินมหาศาล ในการคว้าตัวทั้งฮาแลนด์แล้วก็คริลียน เอ็มบัปเป้ ตามที่พวกเขาเล็งเป้าหมายกันเอาไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าก็ติดตามมาดูนะครับ นี่คือทีมตัวเต็งในมุมมองของรูเมเนเก้นะครับจริงๆก็นั่นแหละอย่างที่ผมว่ากันไปว่ามันมีหลายทีมเหมือนกันโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ